สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะครับ มาแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นคลิปใหม่ชุดใหม่ของใหม่นะครับเนาะก็มาหนึ่งชุดนะฮะแต่ว่าได้ของมาน้อยนะครับเนาะชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดมาได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะพี่นะผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่านไลน์แอดก่อนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตเปิดเป็นราคาเดียวเลยนะครับเนาะห้าร้อยบาทรูดๆไปเลยนะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับเนาะจะได้มองกันแบบชัดๆนะครับ องค์แรกรายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับผมนะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้คาบแป้งเดิมครับนะฮะผิวเดิมพระเดิมพิมพ์เดิมเลยนะพี่นะนี่ครับ ส่องกล้องแล้วมองชัดไหมครับนี่อ่าดูฮะ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อใสๆนวลๆแบบนี้นะครับนี่มวลสารแน่นๆเลยนะครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะรายการนี้นะฮะห้าร้อยบาทนะพี่นะวันนี้เอาไปห้าร้อยบาทรูดเลยแล้วกันนะอ่าราคาเดียวกันหมดนะครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญนะครับนะเหรียญนะฮะ อ่าหลวงพ่อคูณครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณฮะปีหนึ่งสองนะครับเนาะ ผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ ขออนุญาตปรับแสงนิดนึงแล้วกันเนาะมองไม่ค่อยเห็น <laughs> อ่ะนี่ครับ เหรียญสวยนะพี่นะเหรียญคมมากนะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นนะครับเนาะได้มาแบบนี้ไปแบบนี้แหละนะครับ อ่ะลองดูนะพี่นะชมชอบจัดไปนะครับรายการที่สองนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ อ่ารูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอครับผมข้างกระหนกนะองค์นี้พิมพ์ดีเนื้อดีนะผมขออนุญาตแกะให้ดูเลย องค์นี้สวยนะพี่นะสวยมากนะครับพอดีเมื่อเช้าผมเพิ่งจะลองยัดลงกรอบไปนะครับนะพอดีได้มีกรอบมาด้วยนะแล้วก็แกะมาส่องดูแล้วก็ยัดลงไปใหม่นะครับนี่ครับผมส่องให้ดูเนื้อ เป็นเคลือบแก้วเลยนะพี่นะความสวยนะครับ นี่ความแกร่งนะพี่นะเนื้อหาดีพี่นะครับแล้วก็นี่บิ่นเดิมนะด้านบนนะครับ มีร่องรอยการบิ่นนะครับแต่ว่าเป็นบิ่นเดิมนะ ผิวพระดีมากพี่นะฮะแร่ดอกมะขามสวยนะครับซอกแขนลึกนะครับเนี่ย ซอกแขนลึกนะเนี่ยแล้วพี่ดูซอกเอวด้านในนะครับม้วนเข้าไปถึงข้างในเลยนะ คมจัดพี่นะฮะคมจัดคมจริงนะครับผิวดีด้วยพิมพ์ดีด้วยนะฮะ รายการที่สามนะครับพระซุ้มกอนะพี่นะดูชอบจัดไปนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะรายการนี้ สวยเลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ องค์นี้เป็นพระยอดขุนพลครับผม ยอดขุนพลลำพูนนะฮะ หรือว่ายอดขุนพลหิริพุนชัยนะแล้วแต่คนเรียกเลยนะครับองค์นี้ได้หน้าสวยนะพี่นะเนี่ย หน้าตาติดชัดมากนะครับ แล้วก็นี่ซุ้มนะฮะดูร่องลึกนะพี่นะเห็นไหมครับ นี่ส่องเจาะให้ดูเข้าไปในข้างในเลยนะพี่นะเนื้อหาดีมากนะครับ สายเหนือวันนี้ได้มาสามชิ้นนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆชมกันไปนะครับ อ่ะนี่ฮะยอดขุนพลหิริพุนชัยนะพี่นะ พระสวยสภาพดีมากครับ เนื้อดีมากนะฮะ เห็นไหมครับ เดิมๆนะครับเนาะนี่พี่ดูบัวนะบัวนี่คมๆเลยนะครับแล้วก็ นี่ผ้าสังฆานะครับเนี่ยเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะคมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับดูให้ชอบนะดูชอบจัดไปนะครับห้าร้อยบาทนะฮะ รายการที่สี่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ พระล่วงยืนประธานพรครับผม องค์นี้เป็นหน้าพระสิกขีนะพี่นะก็คือเป็นสายลำพูนนะฮะกุน่าจะเป็นกุวัดดอนแก้วนะเนื้อขาวแบบนี้นะครับ อ่ะผมส่องให้ดูหน้านี่ฮะหน้าตาติดชัดนะครับ เส้นมงกงกุดอะไรคือแบบสวยเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ศิลปะคือทางเหนือครับพี่นะไม่หนีเลยฮะ เป็นพระศิลปะยุคนู้นเลยนะครับเนาะยุค จามเทวีนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสวยนะละเอียดดีนะครับเนาะละเอียดดี นี่เส้นจีวงจีวรเนี่ยฮะเห็นไหม มือนะครับเนี่ย เนื้อขาวนะครับนะองค์นี้นะเนื้อขาวนะครับ อ่ะสวยๆแบบนี้ครับพี่นะฮะชมชอบจัดไปนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะ เอาไปห้าร้อยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ อ่ะองค์นี้ก็เป็นพระร่วงยืนอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะเป็นหน้าพระสิกขีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นถ้าผมจำชื่อถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น อ่าประตูลี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมก็นึกนึกกุไม่ออกนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าพระทางสายเหนือเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนาะหลายกุเหมือนกันนะฮะองค์นี้นะครับนะเป็น เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ห้ามสมุทรใช่ไหมครับแบบนี้ เนี่ยเพราะว่าลำพึงน่าจะเป็นยืนไขว้แขนมากกว่านะครับ อ่ะตามนี้นะพี่นะลองดูครับพี่ชมชอบจัดได้จัดนะครับรายการที่หกนะครับ ห้าร้อยบาทนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ คือของมีน้อยบางทีอันไหนอันไหนที่แบบมันไปไวผมก็จะให้ดูไวๆหน่อยเนาะเพราะว่าของมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่าถ้าพี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆพี่ทักมาได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องเกรงใจนะครับอ่ะรายการนี้รายการที่หกนะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อนะพี่นะรูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณอ่าส่วนตัวผมเนี่ยผมดูเป็น หลวงปู่ทอง หลวงปู่ทองนะพี่นะผมดูเป็นหลวงปู่ทองนะฮะแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเป็น หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะครับเนาะ อ่า ผมไม่แน่ใจนะชิ้นนี้นะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยดีมาก เนี่ย ดูหน้านะพี่นะ แล้วก็ดูผิวนะครับ เหลืองแห้งนะพี่นะเหลืองแห้งเลยครับ ดูชอบดูสนใจจัดได้จัดนะพี่นะใครรู้ที่นะครับเนาะหรือว่าใครดูเป็นใครรู้ที่นะครับจัดได้จัดเลยพี่นะพระแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเอาไปห้าร้อยพอพี่นะฮะ นี่ครับ อ่ะตามนี้นะพี่นะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ ชิ้นนี้เป็นจอบนะพี่นะเป็นจอบนะครับจอบอ่าหลวงพ่อไปนะฮะวัดกำแพงนะพี่นะ เนื้อหาก็ตามภาพเลยพี่เนื้อเป็นทองผสมนะครับเกล็ดกระดี่สีทองเล็กๆเล็กๆเนี่ยอยู่ในเนื้อนะเต็มไปหมดเลยพี่นะฮะอ่ะผมส่องให้ดูคือมันไม่ได้เป็นแปะข้างบนนะพี่นะพวกนี้มันอยู่ในเนื้อนะครับเนี่ยพี่เห็นไหมฮะ อ่ะซูมให้ดูยังไงดีให้มันชัดๆนะครับเนาะนี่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  เห็นไหมครับพวกคราบน้ำทองเนี่ยมันวิ่งอยู่ในเนื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเกล็ดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะพี่นะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเกล็ดกระดี่บานเลยครับ องค์นี้ดูแล้วน่าจะแก่ทองนะพี่นะเพราะว่า ด้วยด้วยสภาพเนื้อเนี่ยดูดิมันไม่ได้เป็นเฉพาะข้างหน้านะพี่นะมันเป็นทั้งองค์เลยนะครับเนี่ยดูดิขนาดด้านข้างยังขึ้นได้เห็นเลยฮะ นี่ครับ พระองค์นี้นะถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะผ่านการล้างมาด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันมีมันค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับเนาะจะสะอาดมากๆนะฮะแต่ว่าพระก็ดูผิวอะไรก็โอเคนะเก่าอยู่นะครับเนาะแต่ว่าพระล้างมาก็จะดูยากนิดนึงนะครับ อ่ะตามนี้แล้วกันเนาะพี่เนาะดูดูแล้วชอบนะครับก็จัดไปแล้วกันนะครับรายการที่แปดนะฮะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ ชิ้นนี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่นะเนื้อสำริดแก่เงินนะฮะองค์นี้เป็นพระอุปคุต อุ้มหอยนะครับหรือว่าอุปคุตอุ้มสังนะครับ นี่ฮะ น่าน่าจะ น่าจะล้างขัดเหมือนกันนะพี่นะน่าจะล้างขัดเหมือนกันเป็นรอยขัดเลยนะพี่นะเห็นไหมฮะ ถามว่าเนื้อดีไหมเนื้อดีนะพี่นะนี่ครับพิมพ์ก็ดีนะครับเป็นอ่าเนี่ยประคำเป็นเม็ดเลยนะครับเนาะแต่ว่าน่าจะผ่านการล้างมาเหมือนกันนะฮะ นี่ขนาดผ่านการล้างนะยังออกยังกลับดำแล้วนะเห็นไหมฮะ อ่ะสำริดสวยๆแบบนี้ครับพี่นะไม่ยัดที่นะครับรายการที่เก้าเอาไปห้าร้อยพอพี่นะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ โอ้ชิ้นนี้มันเลยพี่นะยนยนมันมันมาเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเอานิดนึงนะพระองค์ใหญ่นิดนึงนะครับ องค์นี้เป็นพระยอดขุนพลนะพี่นะ ยอดขุนพลลพบุรีนะครับองค์นี้กุวัดไก่นะครับเนาะหรือว่าอ่าไม่แน่ใจว่าเป็นวัดไก่หรือว่าเป็นกุวัดพระศรีนะครับเนาะนี่ฮะ เพราะว่าจริงๆพิมพ์นี้ขึ้นหลายกุนะพี่นะแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยสภาพค่อนข้างที่จะยับเยินนิดนึงนะครับบางองค์ก็แตกหักนะพี่นะองค์นี้ได้สภาพสมบูรณ์นะครับเนาะได้สภาพสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็หน้าตาสวยมากนะฮะอ่ะผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึง นะครับนี่ฮะ สนิมแดงที่ขึ้นนะพี่นะขึ้นเป็นชั้นนะครับนี่ขึ้นชั้นที่สองแล้วพี่เห็นไหมฮะ นี่ เป็นชั้นที่สองขึ้นมาคุมแล้วนะ แล้วพี่ดูครับ หน้าตานะฮะติดชัดมากนะครับองค์นี้พระพระสภาพสวยเลยพี่ นะพระสภาพสวยเลย คราบแป้งคราบไข่กุเดิมมีให้เห็นนะพี่นะนี่ครับ เนี่ยพี่ดูรอยเนื้อนะฮะโอ้โหเก่าจริงพี่ แล้วสนิมคือแดงแบบแดงจัดแดงมันมากฮะ แดงออกน้ำตาลออกม่วงไปแล้วนะพี่นะอ่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับผมรายการที่สิบนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทพอพี่นะเอาไวๆเลยนะครับคือจริงๆบางทีบางอย่างเนี่ยผมได้มาเนี่ยบางทีต้นทุนสูงนะแต่ว่าผมเอามาเฉลี่ยเนาะก็จะได้แบ่งกันกันแบบเบาๆได้นะครับเนาะอ่ะเฉลี่ยแล้วนะครับเนาะแบ่งได้ห้าร้อยก็คือห้าร้อยเลยนะครับ <laughs> นะอ่ะเบาๆแบบนี้ครับพี่ดูให้ชอบนะครับสนสนใจก็จัดไปแล้วกันนะครับเอาแค่ห้าร้อยพี่นะบางเบาจัดนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ฮะเดี๋ยววันนี้มีของแปลกมาให้ดูด้วยนะครับเนาะแต่ว่าน่าจะน่าจะหลายคนน่าจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาองค์นี้ก่อนนะครับองค์นี้เป็นพระนารายณ์นะครับนะพระนารายณ์นะฮะพันกรนะพี่นะองค์นี้นะสิบหน้านะครับติดชัดทุกหน้าเลยครับ นี่ครับแล้วองค์นี้เนื้อหาสำริดจ๋าๆเลยพี่นะไม่หนีไปไหนครับสำริดเงินแน่นอนฮะ นี่พี่ดูดิ แล้วพวกนี้นะยิ่งนานยิ่งเก่ายิ่งดำนะครับหรือว่าถ้าโดนเหงื่อโดนอะไรนี่ดำมากนะแต่ว่าองค์นี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้านะนี่พี่ดูหน้านะหน้านี่คือชัดทุกหน้าเลยนะครับ ศิลปะแบบนี้นี่คือไม่ธรรมดาละนะฮะนี่ครับ เนื้อหานะพี่นะ เป็นสำริดเลยพี่นะครับ ไอ้คราบคราบเหลืองๆคราบแป้งพวกนี้มันแปลงออกได้นะครับเนาะ เนี่ยน่าจะน่าจะเป็นฝุ่นมากกว่านะครับเนาะแต่ว่าเกาะตามซอกตามอะไร แล้วองค์นี้พระโหสวยจริงพี่นะครับเนาะอ่ะลองดูครับพี่ใครชอบศิลปะสายนี้นะครับ อ่าเป็นพระนารายณ์พันกรนะพี่นะสินนี้ผมดูเป็นลพบุรีนะฮะหรือว่าเป็นสินทว่านะครับก็มีส่วนนะฮะ นี่ครับ สำริดเงินจ๋าๆแบบนี้พี่สำริดแก่เงินนะครับเนาะต้องพูดแบบนี้นะเพราะว่ามันมีเนื้ออื่นผสมด้วยนะฮะอ่ะสวยๆแบบนี้ครับพี่นะฮะห้าร้อยพอครับเอาไวๆนะฮะ นะเอาไวๆนะครับ อ่ะรายการต่อไปนะครับนะรายการที่สิบสองครับผมนี่ครับ ที่ผมบอกว่า อาจจะมีคนรู้จักแล้วก็อาจจะไม่มีคนมีคนไม่รู้จักนะครับคือจริงๆมันก็เป็นเหรียญที่ใช้ทางอ่าพุทธทาง เขาเรียก ทางศาสนาพิธีนะครับเนาะทางอินเดียนะครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญรามรามดาบานะครับเนาะเหรียญรามดาบานะฮะก็คือเป็นเหรียญที่ ที่สร้างมาตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่เจอนะพี่นะในประวัติผมเปิดหนังสือเจอนะครับอ่าเป็น เป็นเหรียญยุคที่ตั้งแต่ปีสมัย สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่า หรือว่า สองพันสี่ร้อย กว่านะพี่นะก็เหรียญเก่านะครับเนี่ยแล้วชิ้นนี้นะเป็นเหรียญเงินนะพี่นะเหรียญเงินแท้ทั้งดุ้นเลยครับ เนี่ยผมได้มาแบบนี้ฮะ ตอนแรกอะผมไม่คิดว่าเป็นเงินนะผมลอง <laughs> ผมลองแงะๆดูนิดนึงนะครับเนาะก็เลยอ่ะส่องดูเนื้อเอ้ยผมว่าผมดูแล้วเป็นเงินนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วหนักมากนะพี่นะเหรียญนี้ รามดาบานะพี่นะเหรียญมีประวัตินะครับเหรียญทางอินเดียนะฮะพวกนี้ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนานะครับเนาะของของประเทศอินเดียนะครับ ก็ในเหรียญเนี่ยนั่นจะเป็นอ่าพระรามนะพี่นะคือดูตามประวัติเนี่ยเป็นเหรียญที่เป็นพระรามอ่าปกครองนะพี่นะแล้วก็มีพวกอ่านางสีดานะครับเนาะแล้วก็มีหนุมานเนี่ยใต้แท่นนะครับเนาะเห็นไหมฮะ เหรียญเก่านะพี่นะเหรียญเก่านะครับ ผมได้มาแบบนี้ผมไปเหมาในบ้านมาแล้วเจอมาผมยังเอ๊ะมันคือเหรียญอะไรวะเอามาเปิดดูอ๋อใช่พี่นะรามดาบานะครับอ่ะใครชอบสะสมแปลกๆเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะจัดไปพี่ห้าร้อยบาทนะฮะเหรียญเงินนะนี่ครับ เขาบอกว่าเหรียญเหรียญเงินหนักๆแบบนี้ผมว่าจริงๆตอนนี้ถ้าไปชั่งเป็นเงินขายก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับเนาะอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะเอาแค่ห้าร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ อ่าชิ้นนี้นะครับนะก็เป็นเทวรูปนะพี่นะเทวรูปนะฮะเป็นอ่า สไตล์ ศิลป์ไปทางทวานะครับนะศิลป์ทวานะครับเป็นเทวรูปนั่งนะฮะหรือว่าอ่า พระล่วงนั่งนะครับหรือถ้าถ้าเป็นตามยุคก็เรียกพระล่วงนั่งนะฮะแต่จริงๆแล้วศิลป์พวกนี้ก็เป็นพิมพ์พระพุทธนั่นแหละนะครับเนาะนี่ฮะ เป็นสไตล์เทวรูปนะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ อ่าต้องบอกแบบนี้ครับคือ ส่วนหน้าเนี่ย ส่วนหน้าเนี่ยมันแก่เงินนะพี่นะคือเห็นชัดๆเลยว่าแก่เงินแล้วก็มีคราบน้ำทองวิ่งนะครับแต่ว่าส่วนล่างเนี่ยเหมือนจะแก่ทองพี่เห็นไหมฮะนี่ครับ เนี่ยส่องเข้าไปในซอกนะเห็นเลยนะพี่นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนื้อหาเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับเนาะ แต่ว่าความเก่าเนี่ยคือมีให้เห็นแน่นอนนะ เนี่ยพี่ดูน้ำทองตามซอกเนี่ย สวยมากพี่ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยน้ำทองวิ่งซอกเลยนะ ด้านหลังนี่คือแบ่งแบบเห็นชัดเจนแล้วนะอ่ะผมส่องให้ดูส่วนบนนะครับนี่ครับ ส่วนบนนี้เหมือนจะแก่เงินใช่ไหมพี่ แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยเหมือนจะเป็นแก่ทองนะครับเนี่ย ผิวคือแบบน้ำทองวิ่งข้างในเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วพระสวยนะพี่นะพระสวยนะครับ อ่ะสไตล์เทวรูปสวยๆแบบนี้ครับดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดไปครับห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ละนะฮะก็เป็นองค์นี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวซูมนิดนึงนะฮะพระองค์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพระล่วงนั่งนะครับเนาะเป็นพระล่วงนั่งลพบุรีนะครับเนื้อหาก็ตามภาพเลยพี่นะตะกั่วสนิมแดงนะครับองค์นี้สนิมแดงจัดมากพี่นะจัดมากนะครับแล้วก็องค์นี้มีไขผุดนะฮะนี่ครับ เห็นไหมฮะ อ่ะสนิมแดงสวยจัดแบบนี้นะพี่นะนี่แล้วพี่ดูครับ เห็นไหมฮะ มีรอยหลุดรอยอ่าเขาเรียกรอยสนิมหลุดอะเนาะที่ว่าเนื้อหาเขามันเป็นสนิมเนาะเป็นตะกั่วนะครับนะพอเวลาโดนกระแทกโดนอะไรกันมันก็มีร่องรอยแตกหลุดกระเทาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินถึงเนื้อในนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็น เดิมๆเข้ามาแบบนี้นะครับเนาะเนี่ย อ่ะพระล่วงนั่งนะพี่นะสนิมแดงครับองค์เล็กๆน่ารักน่ารักนะพี่นะดูชอบจัดไปครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็จบแล้ววันนี้มีของเท่านี้นะพี่นะชมชอบชิ้นไหนนะครับสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดมาได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะฮะก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะพี่นะเวลามีคลิปใหม่มาลงนะฮะผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่าน ไลน์ แอดก่อนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ